ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เปิดงานมหกรรมมะม่วง8ริ้วครั้งที่ 20 ระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 9 มีนาคม 2568 ค่ะ ที่ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์ นายขจรเกียรติ รักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยนางปิติมารักพานิชมณี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดงานมหกรรมมะม่วง8ริ้วครั้งที่ 20 ซึ่งทางสำนักงานเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราจัดให้มีขึ้นระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 9 มีนาคม 2568 จังหวัดฉะเชิงเทรามี 11 อำเภอนะคะ โดยมีพื้นที่ปลูกมะม่วง 8 อำเภอจำนวน 17,400 ไร่ มะม่วงฉะเชิงเทราได้รับการรับรองเป็นสินค้า GI 4,000 คือมะม่วงน้ำดอกไม้ขายตึกเขียวเสวย และมะม่วงแรด8ริ้วค่ะ โดยงานนี้ก็มีเกษตรกรชาวสวนมะม่วง8ริ้วมาร่วมออกร้านกว่า 34 ร้านสำหรับสถานการณ์การส่งออกมะม่วง8ริ้วนายมานพแก้ววงนุกูล ประธานวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตมะม่วงส่งออกจังหวัดฉะเชิงเทราได้กล่าวว่า ราคาในประเทศดีอยู่ที่กิโลกรัมละ 50-60 บาทสำหรับการส่งออกไปขายที่ต่างประเทศเกาหลีใต้นะคะ ก็เป็นตลาดส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของมะม่วง8ริ้ว แต่เนื่องจากสถานการณ์การเมืองภายในเกาหลีใต้รวมถึงภาษี ส่งผลให้การส่งออกมะม่วง8ริ้วค่อนข้างแผ่วลง ในขณะที่ห้างสรรพสินค้าภายในประเทศให้การสนับสนุนมะม่วง8ริ้วนำไปวางจำหน่าย เนื่องจากมะม่วง8ริ้วเป็นสินค้า GI ทำให้ผู้บริโภคมีความมั่นใจ ด้านนายดนัยปัญจพิทยกุลเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราได้กล่าวว่า ปีนี้ผลผลิตมะม่วงออกดีค่ะ และน่าจะยาวไปจนถึงเดือนพฤษภาคม ซึ่งจะส่งผลดีต่อเกษตรกรชาวมะม่วง8ริ้วค่ะ